ครับ สวัสดีครับมามีทุกคนนะครับผมชื่อโฟร์ทนะครับณัฐวัฒน์ จิโรชน์ธิกุลนะครับชื่อโฟร์ทใช่ไหมครับเพราะว่าเกิดวันเดียวกับรัชกาลที่4ครบ200ปีครับก็เลยชื่อว่าโฟร์ท เกิดวันจันทร์ครับ18ตุลาคมนะครับพ.ศ. 2547 อายุ18ปี จะมีแบบ เรียกเป็นพี่ฟอร์ดครับฟอร์ดกับโฟร์เนี่ยจะสลับกันบ่อยมากฝากบอกพี่ๆทุกคนนะครับผมชื่อโฟร์นะครับถ้าเรียกฟอร์ดผมจะงอนนะครับ ครอบครัวก็มีน้องสาวหนึ่งคนครับชื่อฟอนต์เป็นพี่คนโตครับ ตอนเด็กๆจะชอบตีกันนะครับเพราะว่าอายุไล่เลี่ยกันห่างกันปี2ปีครับแต่ตอนนี้ไม่แล้วครับคุยดีกันรักกัน ผมจบจากโรงเรียนเซคาเบียนครับแต่ว่าผมสอบเทียบวุฒิม.6 เอาครับแล้วก็ตอนนี้รอเข้ามหาลัยอยู่คณะที่อยากเข้าก็คือคณะเศรษฐศาสตร์เพราะว่าผมเป็นคนชอบแบบเงินผมมีความคิดแบบอยากนอนอยู่เฉยๆอะแล้วแบบเงินเข้ามาอะไรเงี้ย โอ้โห เจมีไนน์เขาเตะฟุตบอลแต่ว่าผมเคยไปดูเขาเตะฟุตบอลอยู่เตะ ไม่ได้ถึงครึ่งของผมเลยครับจริงๆไม่อยากจะโม้ที่จริงก็อะไรนะพี่ <laughs> พี่ละ มัวแต่โม้ โอเค โอเคอ๋อมีผมเป็นคนที่ชอบกิจกรรมครับชอบพวกละครเวที โรงเรียนก็เล่นเล่นฟุตบอลก็เล่นครับเป็นนักกีฬาโรงเรียนด้วยนะพี่ไม่อยากจะโม้ <laughs> โม้อยู่ เริ่มแรกเลยที่เข้า GMMTV มาได้ก็เพราะว่าประกวดครับชื่อรายการว่า Thailand School Star 2019 ครับตอนนั้นอายุประมาณ 15 หรือ 16 นี่แหละครับเขาจะให้โชว์ความสามารถพิเศษของตัวเองครับตอนแรกผมก็คิดอยู่ เอาอะไรดีนะเอานี้ดีกว่า ก็คือมวยไทยครับเป็นแบบโชว์รำมวยอะไรอย่างเงี้ยตอนนี้ไปมองตัวเองตอนนั้นก็เขิน <laughs> ตัวเองเหมือนกันนะครับและผลงานต่อไปที่ผมได้แสดงก็คือ F4 ครับ F4 Thailand รับบทเป็นน้องของพี่ตูครับชื่อกล้าข้าวก็สนุกดีครับได้ประสบการณ์ โอ้โหมันสนุกมากผมรับบทเป็นกันนะครับเป็นหัวหน้าชมรมดนตรีซึ่งจะมีเหตุทำให้เขาต้องโดนยุบชมรมดนตรีที่เขารักความฝันสูงสุดของกันก็คือการเป็นนักร้องการได้ไปประกวด Hot Wave นะครับแล้วก็จะมีคนหนึ่งซึ่งขัดใจกันมากก็คือไอตินซึ่งเป็นประธานนักเรียนนะครับเขาจะมายุบชมรมผมทีนี้ผมก็ไม่ยอมสิเพราะความฝันของผมอ่ะก็จะทำให้เกิดการตีกันเกิดการแบบไม่พอใจกันก็เป็นเรื่องที่สนุกมากแต่ว่าเรื่องนี้มันมีกิมมิคอยู่ที่แบบมันมีเพลงเยอะมากทุก EP เนี่ยจะมีเพลงอย่างน้อยหนึ่งเพลงให้ทุกคนได้ฟังเพลงเพราะทุกเพลงครับผมรับประกัน จริงๆก็ไม่สนิทนะเขาไม่รู้เขาไม่อยากเป็นเพื่อนผมอะบางทีอะเขาชอบแกล้งผมเขาชอบ ทำอะไรผมสารพัดเลยอะไรเงี้ย หยอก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 เข้ามาประกวดด้วยกันนี่แหละ Thailand School Star ครับก็อยู่ด้วยกันมาประมาณ 3-4 ปีแล้วครับก็สนิทกัน แนวดนตรีที่ชอบเหรอครับที่จริงผมฟังหลายแนวมากที่ชอบจริงๆช่วงนี้นะเป็นเพลงอกหักครับผมจะมี playlist ของผมอยู่อะว่า อันนี้ฟังตอนมีความสุขนะอันนี้ฟังตอนเศร้านะตอนอารมณ์ไหนก็มี playlist ของผมอยู่อะไรเนี่ย สลัดครับสลัดชอบมากว่างๆมัมหมี่ก็ส่งมาให้ผมกินหน่อยนะ <laughs> ในกองไม่มีผักเลยครับ ผมอยากกินผักอะ ผมเป็นคนที่จะบอกว่าขี้กลัวก็ได้ครับกลัวทุกอย่างที่เป็นสัตว์เลยครับจะกลัวหมากลัวแมวกลัวแมลงสาบอะไรอย่างเงี้ยผมไม่ค่อยชอบครับเฮ้ยผมกลัวนี้ด้วยตอนเด็กๆเงาผมกลัวเงาของตัวเองเวลาเราจะหนีเงาอ่ะเราหนีไม่ได้แล้วมันตามผมตลอดอ่ะพี่ลองคิดดูแบบโหแล้วผมแบบร้องไห้ตลอดเลยอ่ะจะรอดมันก็คือต้องหลบเข้าไปในร่มอ่ะถึงแบบ เหมือนแบบผีตามตัวอะไรอย่างเงี้ย ก็อยากบอกมัมหมี่ว่าขอบคุณนะครับที่ติดตามมาตั้งแต่ที่เริ่มประกวดเลยครับก็ขอบคุณทุกคนถ้าไม่ได้ทุกคนก็แย่เลยครับถ้าจะใจดีนะครับก็ส่งสลัดมาให้ผมด้วยก็ได้ครับที่กองถ่ายเอาสลัดผักนะครับเพราะผมชอบกินมากเลยนะขอร้องนะ สามารถติดตามผมได้นะครับในทางเดี๋ยวผมขอดูทวิตเตอร์ผมก็ผมลืมชื่อ ผมว่าผมจะเปลี่ยนชื่อแล้วเพราะมันยากก็ฝากทุกคนไปติดตามไปให้กำลังใจผมได้นะครับบ๊ายบาย